นะครับ อันนี้ก็มาดู move เป็นบิตนะครับ เอ่อ เมื่อก่อนมันจะใช้ถ้าถ้าในใน ดี วี พี เอ่อ ซีรีส์ธรรมดานะ มันก็จะใช้เป็น เค เอ็ม เอ็น นะ อันนี้ move move เป็นบิตได้เลยนะครับ S ก็คือ source นะครับ source เนี่ยเราใช้ D ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ เอ่อ destination นะครับ ก็คือปลายทางเนี่ยเราใช้ Y ศูนย์นะ N ตัวนี้ก็คือว่าจะ move ไปกี่บิตนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อกี้ผม on ไปแล้วอ่ะ ตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนค่าจาก ดี ศูนย์ นะ เดี๋ยวลอง ดี ศูนย์ เป็นหนึ่งนะครับ นะ ดี ศูนย์ เป็นหนึ่งก็คือ y หนึ่งติด ดี ศูนย์ เป็นสองนะครับ นะครับ อ่าว่าว่าเมื่อกี้ y ศูนย์ติด อ่ะ อันนี้ y หนึ่งติด ดี ศูนย์ เป็นสามนะครับ ไปเรื่อยๆนะ สี่เห็นไหม ห้านะครับ โอเค สิบหกนะครับ สิบหก มันจะต้องต้องบิตอีกบิตหนึ่งติดละฝั่งข้างล่างนะครับ สองห้าห้านะครับ ก็ติดหมดเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า move bit นะครับ แปลงเลขฐานเนาะ โอเค ก็เท่านี้นะครับพี่ ครับ สวัสดีครับ